โลโลอ่าโอเค ประกาศประกาศ นี่คือเสียงจากพยาบาลสุดหล่อและก็หล่อที่สุด ไผไปไร่ไปนาก็อย่าลืมแลคตาซอยติดถุงไปนำเด้อ คุณประโยชน์เพิ่นก็หลาย ราคาก็ถูก จากพยาบาลสุดหล่อและก็หล่อที่สุดแต
ตอมเอ้ยไปซื้อแลคตาซอยมาใส่บาตรแหน่เด้อ
thank you.
จ้ายาย
หนูชื่ออะตอม หนูเป็นเด็กที่เติบโตในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ แลคตาซอยห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร หนูว่าสมัยนั้นใครไม่รู้จักเพลงนี้ หนูว่าเชยแล้ว ในทุกๆวันหนูต้องปั่นจักรยานไปซื้อแลคตาซอยมาใส่บาตรกับยาย แต่บางวันยายก็ติดธุระไม่ได้มาใส่ด้วยกับหนู ตั้งแต่หนูจำความได้นะ ทุกช่วงเวลาของหนูอะหนูเติบโตมากับแลคตาซอย รสชาติไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ตั้งแต่เด็กจนหนูโต สมัยนั้นราคาถูกมากๆ กล่องเดียวทั้งอิ่มทั้งได้พลังงาน ก่อนไปโรงเรียนนี่สำคัญมาก ต้องพกใส่ข้างกระเป๋าไปด้วย ในช่วงพักเที่ยงพวกหนูจะมาเล่นมอญซ่อนผ้ากันเป็นประจำเลย หลังจากที่พวกเราเล่นเสร็จ พวกเราก็จะมาพักดื่มแลคตาซอยเติมพลังกัน
อืม สดชื่น
อืม อร่อย